สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Holy Chris นะครับ นี่ก็ใกล้ปีใหม่กันแล้วนะครับ ปีนี้คงมีโอกาสได้ฉลองกันนะครับ วันนี้ก็เลยชวนทำคุกกี้ที่เป็น festive กันซะหน่อยนะครับ จะเอาไว้เป็นของขวัญให้คนใกล้ชิดหรือว่าจะทำขายก็โอเคนะครับ เดี๋ยวคริสลองใส่ต้นทุนไว้ให้ท้ายคลิปเนาะ คุกกี้ตัวนี้จะมีความรู้สึกคล้ายๆกับฟรุตเค้กที่เรานิยมทำกันช่วงคริสต์มาสปีใหม่นะครับ แต่ว่าอันนี้ง่ายกว่ามากๆเลย ส่วนนี้คริสจะได้มาจากเว็บฝรั่ง โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปล้างมือให้สะอาดแล้วก็เริ่มลงมือทำคุกกี้ของเรากันเลยครับ เราจะเริ่มด้วยเอาผลไม้มาหมักนะครับ วันนี้คริสจะใช้ผลไม้แช่อิ่มของ Imperial นะครับ จะใช้ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ กรัม เอาออกมาพักไว้ในตะแกรงให้พอหมาดๆนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำผึ้งแล้วก็เหล้าลำ แล้วก็ตามด้วยถั่วลงไปหมักนะครับ ถั่วของคริสเนี่ย วันนี้จะใช้อัลมอนด์อย่างเดียวนะครับ ที่คริสซื้อมาเนี่ยเป็นอัลมอนด์เม็ดดิบเนาะ ก็เอาไปอบให้สุกนะครับ แล้วก็มาหั่นหั่นแต่ละเม็ดเนี่ยให้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นต่อเม็ดนะครับ เวลาเอาไปใส่คุกกี้จะได้มีเนื้อสัมผัสนะครับ ถ้าเล็กเกินไปเดี๋ยวมันจะหายไปกับคุกกี้หมดเนาะ ตอนที่ใส่อัลมอนด์เนี่ยพอดีว่ากล้องของคริสมันสลบไปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เลยไม่มีภาพตอนนั้น กระโดดมาตอนที่เราคลุกส่วนผสมทั้งหมดเลยละกันนะครับ เราก็คลุกให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดภาชนะด้วยแรปนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ในตู้เย็นสักคืนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครมีเวลาเนี่ยสักสามคืนนี่กำลังดีงามเลยครับ โอเค อันนี้คริสจะพักไว้สามคืนนะครับ มาครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสามคืนเร็วมากใช่ไหม มันคือวงการมายาเนาะ ผลไม้ของเราหมักได้ที่แล้วนะครับ เรามาเตรียมแป้งกันดีกว่าครับ เราจะเริ่มด้วยการนำเนยที่เย็นนะครับ แต่ให้นิ่มลงหน่อยนะครับ มาตีกับน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลอ้อยนะครับ น้ำตาลอ้อยเนี่ยคริสอยากให้เอาไปร่อนก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็น ก้อนๆเนาะอยู่ในคุกกี้ แล้วเวลาที่เราทานเนี่ยคุกกี้ของเราจะมีความหวานพิเศษเป็นหย่อมๆนะครับ ตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ไก่อุณหภูมิห้องลงไป ตีสักนิดนึง ตามด้วยกลิ่นส้มลงไปนะครับ ถึงตอนนี้เนี่ยพอใส่ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็ตีทุกอย่างให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เนียนๆสวยงามเลยนะครับ ตอนตีก็ปาดขอบโถบ้างนะครับ เสียดายของเนาะ โอเค พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็พักไว้นะครับ ไปเตรียมแป้งกันดีกว่าครับ ในส่วนผสมของแป้งของเรานะครับ ก็จะมีเกลือ ซินนามอน นัทเมก หรือว่าลูกจันเทศนะครับ ใส่เข้าไปด้วยกันนะครับ แล้วก็นำไปร่อนครับ เสร็จแล้วก็นำแป้งที่เราร่อนไว้เนี่ยลงไปตีกับเนยที่เราตีไว้เมื่อกี้เลยนะครับ แบ่งใส่สองรอบนะครับ จะได้ ตีได้ง่ายๆเนาะ ตีให้ทุกอย่างเข้ากันดีสวยงามแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผลไม้ที่เราหมักไว้กับเหล้าลงไปเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับ กลิ่นจะหอมมากๆเลยนะครับ เราก็จะคลุกให้ผลไม้กับแป้งเข้ากันดีเลยนะครับ ให้ผลไม้กระจายให้ทั่วแป้งเลยนะ พอคลุกทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ย ไปวอร์มเตาอบกันครับคริสจะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ทั้งไฟบนไฟล่างเท่ากันเลยเนาะ แล้วเราก็ไปเตรียมแป้งโดกันครับ วันนี้เราจะใช้ที่ตักไอติมขนาด ห้า เซนนะครับ ตักแบ่งแป้งเป็นลูกๆนะครับ วางบนถาดที่รองด้วยกระดาษไขสำหรับอบเนาะ เรียงให้มีระยะห่างหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้มือของเรากดแป้งให้แบนลงนิดหนึ่งนะครับ ตัวคุกกี้ของเราเนี่ยมันจะไม่แผ่เองนะครับ เนื่องจากว่าเราใส่ของเหลวลงไปน้อยมากๆเลย ต้องใช้มือกดช่วยเขาหน่อย ขนาดของก้อนคุกกี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ จะใช้สกู๊ปไอติมที่เล็กกว่าก็ได้นะครับ แต่เวลาในการอบก็จะต่างกันตามขนาดด้วยนะครับหรือใครจะใช้มือปั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่อาจจะต้องเสียเวลาชั่งนิดนึงนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคุกกี้ของเรามันจะขนาดไม่เท่ากันเนาะ ยิ่งถ้าทำขายแล้วเนี่ยต้องพยายามทำให้เท่ากันนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เอาเข้าเตาอบเลยครับ อบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่าง ยี่สิบ นาทีนะครับ ระยะเวลาเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับเตาอบของเพื่อนๆ แล้วก็ขนาดของคุกกี้ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้คุกกี้ของคริสก็อบออกมาสุกดีสวยงามแล้วก็เอาออกมาผึ่งในตะแกรงให้เย็นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่กระปุกใส่ถุงนะครับ ตอนนี้คริสจะเหลือแป้งโดไว้สำหรับคุกกี้สามชิ้นนะครับ จะทดลองทำในหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ มาดูว่ามันจะ work ไหมนะ เผื่อเพื่อนๆไม่มีเตาอบแต่มีหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ จะได้เอาไปทำกันได้นะครับ เรามาเริ่มด้วยการ warm หม้อทอดไร้น้ำมันของเราก่อนนะครับ คริสจะใช้อุณหภูมิเท่ากันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ คริสจะเอาแผ่นรองในหม้อทอดออกมานะครับ จะได้เอาคุกกี้วางไว้บนแผ่น แล้วก็ค่อยยกใส่หม้อไปทีเดียวเลย สะดวกดีนะครับ มาตัดกระดาษไขกันครับ เอาไว้สำหรับรองนะครับ ขนาดให้พอดีกับคุกกี้หนึ่งชิ้นเลย ตัดคุกกี้วางบนกระดาษไขเลยนะครับ กดให้คุกกี้ของเราแผ่ออกครับ แล้วก็ตัดกระดาษส่วนเกินออกนะครับ ให้พอดีกับชิ้นคุกกี้เนาะ แล้วก็เอาวางบนตะแกรงเลยครับ เหตุผลที่คริสต้องทำอย่างนี้ก็คือ ถ้าเราวางกระดาษไขทั้งแผ่นลงไปเนี่ย มันจะมีส่วนเกินที่ยื่นออกมาจากตัวคุกกี้ แล้วมันก็จะไปปิดตามช่องตะแกรงอะไรเงี้ยนะครับ ทำให้ลมร้อนในหม้อของเราเนี่ยหมุนเวียนได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เลยต้องพยายามเปิดทางให้ลมร้อนหมุนเวียนให้ได้สะดวกที่สุดเนาะ เรียบร้อยแล้วคริสจะเอาคุกกี้ทั้งหมดลงหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะครับ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แต่ว่าคริสจะลดเวลาลงเหลือแค่ สิบห้า นาทีพอนะครับ เพราะว่าตัวหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยขนาดเขาจะเล็กกว่าปิดมิดชิดกว่า การสูญเสียความร้อนเนี่ยจะน้อยกว่าเตาอบเนาะ เวลาถ้าใช้เวลาอบเท่ากันเนี่ย กลัวว่าจะไหม้นะครับ เดี๋ยว สิบห้า นาทีเรามาเจอกัน มาครับ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะครับ คุกกี้ของเราก็สุกดีเรียบร้อยสวยงามนะครับ แต่ว่าสีจะเข้มๆกว่าที่ออกมาจากเตาอบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันว่า เนื้อสัมผัสอะไรเป็นยังไงนะครับ หน้าตาคุกกี้ของเรานะครับ สามชิ้นสีเข้มๆเนี่ยนะครับ อบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะ คิดว่าสีสวยดี ที่เหลือก็คืออบในเตาอบปกตินะครับ สีอาจจะแบบ อ่อนกว่านิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อสัมผัสเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือข้างในของคุกกี้ที่ออกมาจากเตาอบนะครับ ก็จะนุ่มๆชุ่มฉ่ำนะครับ ตามแบบฉบับของคุกกี้นิ่มๆทั่วไปนะครับ ส่วนอันที่ออกมาจากหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยสีสวยนะครับ แต่ว่า ตัวคุกกี้เนี่ยจะมีความแห้งกว่าที่ออกมาจากเตาอบนะครับ จากการเปรียบเทียบกันนะครับ ในส่วนของคุกกี้ที่ออกมาจากเตาอบเนี่ยสีอาจจะอ่อนกว่า แต่คิดว่าเนื้อสัมผัสของมันดีมากๆนะครับ ชุ่มฉ่ำดีเลยครับ ถ้าใครใช้เตาอบแล้วอยากให้คุกกี้ของเราเนี่ยมีสีเข้ม อาจจะปรับให้ไฟบนแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ หรือว่าจะขยับถาดขึ้นไว้สูงหน่อยก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากให้ระวังนิดนึงว่าคุกกี้มันจะแห้งแล้วกระด้างได้นะครับ ในส่วนของคุกกี้ที่ออกมาจากหม้อทอดไร้น้ำมัน อาจจะต้องปรับลดอุณหภูมิลงนิดนึงเนาะ คุกกี้ของเรามันจะได้ไม่แห้งนะครับ ลองเอาไปปรับกันดูนะครับ ปีนี้เราจะได้มีของขวัญที่เราทำเองเอาไว้แจกเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับใครที่จะทำขายเรามาดูต้นทุนของวัตถุดิบของคุกกี้กันก่อนดีกว่านะครับ วิธีคิดต้นทุนก็คิดจะเอาราคานะครับหารด้วยปริมาณของวัตถุดิบนั้นๆนะครับ แล้วก็เอาปริมาณที่จะใช้นะครับคูณกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะออกมาเป็นต้นทุนแต่ละตัวแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอามาบวกกันเลยครับ ก็จะได้ต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดเนาะ พอได้ต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็จะคิดค่าวัสดุสิ้นเปลืองรวมกับค่ายิวนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุน วัตถุดิบเลยนะครับ ต้นทุนนี้ยังไม่มีค่าแรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำขายเนี่ย ก็ไปบวกค่าแรงเพิ่มกันด้วยนะครับ โอเค ต้นทุนของคุกกี้ของเราวันนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบบาทจุดสามห้า สตางค์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าต้นทุนคุกกี้ต่อชิ้นของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็เอาต้นทุนรวมทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยสิบ บาทจุดสามสิบห้า สตางค์นะครับ มาหารด้วยจำนวนคุกกี้นั่นก็คือ สิบหก ชิ้นนะครับ เราก็จะได้คุกกี้ออกมาอยู่ที่ราคา ยี่สิบห้า บาทจุดหกสี่ สตางค์ต่อชิ้นนั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Festive Cookie ของเรานะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ เพื่อนๆ สงสัยตรงไหนถามมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาตอบให้ครับ วันนี้คริสขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่เมนูถัดไปครับทุกคน ขอให้มีความสุขกับการทำอาหารนะครับ Enjoy your cook ครับ บ๊ายบาย